นี่คือร้านส้มตำที่เด็ดเผ็ดนรกแตกของดีย่านนครอินทร์ใครที่ชอบส้มตำรสจัดจัดเผ็ดเผ็ดนะครับมาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนไม่มีหวงเครื่องบอกเลยว่าใส่ให้ไม่มีกั๊กร้านที่เรามาวันนี้ชื่อร้านว่าตำลอกอนะครับอยู่ที่สาขานครอินทร์พระรามห้าเมนูของที่นี่จะมีทั้งอาหารที่เป็นกับข้าวแล้วก็พวกส้มตำต่างๆที่เป็น signature ของเขาจุดเด่นหลักๆเลยของที่เนี่ยก็คือวัตถุดิบดีใส่ให้เยอะไม่หวงเครื่องที่สำคัญคือรสชาติจัดจ้านถูกใจมาครับทุกคนเริ่มกันเลยวันนี้จัดมาเต็มระบบสั่งมาแบบเต็มโต๊ะก่อนอื่นใดขอเปิดด้วยตำถาดทะเลก่อนเลยตัวนี้บอกเลยว่าให้เครื่องมาสะใจมากๆแล้วดูความแซ่บดูสีสันของเขาดีโอ้โหทุกคนถูกใจจัดๆส่วนตัวนี้คือตำไหลบัวแซลมอนนะครับน้ำปลาร้านัวนัวหอมๆบวกกับความกรอบของไหลบัวแซลมอนสดๆโคตรดีนอกจากนั้นผมยังจัดมาเป็นยำปูม้าที่เขาจะให้ปูม้าไข่มาแบบนี้ของโคตรสดเลยไปกันต่อด้วย signature ของเขาผัดหมี่กระเฉดกุ้งสดให้มาจานใหญ่ๆพูนๆแล้วดูกุ้งที่เขาให้มาตัวใหญ่บิ๊กบึ้มส่วนรสชาติก็คือเข้มข้นอร่อยมากเท่านั้นยังไม่พอผมสั่งมาเป็นต้มแซ่บซี่โครงเอ็นหมูตัวซี่โครงหมูและตัวเอ็นของเขาตุ๋นมาดีมากทุกคนรสชาติก็คือแซ่บเลยตัวนี้สั่งมากินเล่นๆแต่อร่อยจริงสลัดกุ้งทอดที่กินคู่กับสลัดผลไม้กุ้งเขาทอดมากรอบชิ้นใหญ่อลังการยังไม่หมดมีไก่บ้านทอดขมิ้นหอมๆให้มาทั้งตัวมีความกรอบนอกฉ่ำในหอมขมิ้นอร่อยมากส่วนตัวนี้คือเมี่ยงปลากระพงโบราณเป็นเมนูที่ต้องสั่งกันทุกโต๊ะปลากระพงไซส์ใหญ่ทอดมากรอบๆกินคู่กับเครื่องสมุนไพรและน้ำจิ้มซีฟู้ดนอกจากนั้นเขายังมีหมึกผัดไข่เค็มที่ตัวซอสคือดีมากๆผัดมาเคลือบตัวปลาหมึกแถมเขายังมีหมึกทอดกระเทียมที่ให้มาทั้งตัวบอกเลยคำเดียวว่าโคตรเด็ดปิดท้ายด้วยแกงส้มชะอมไข่ที่ทำออกมาได้โคตรถึงรสชาติจะมีความเผ็ดมีความเปรี้ยวหวานกำลังดีใครหาร้านเด็ดๆอยู่ผมแนะนำเลยครับ